เข้าใจดีที่เธอจากฉันไป ก็เมื่อเธอเจอใครที่ดีกว่า จะกังวลทำไมคำสัญญา ฉันไม่เคยจะโกรธจะโทษใคร ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ฝากบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่ ฉันก็ยังภูมิใจที่รักเธอ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาว ให้เธอกับเขาโชคดี อย่าให้มีใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ หากวันใดที่เธอต้องเสียใจ จะมีใครอีกคนเสียใจกว่า หากวันใดที่เธอมีน้ำตา คิดถึงคนคนนี้ที่รักเธอ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาว ให้เธอกับเขาโชคดี อย่าให้ใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ จะไม่ลืมว่าเราเคยรักกัน จะไม่จำว่าเธอทิ้งฉันไป สิ่งดีๆยังมีในหัวใจ ไม่มีใครคนไหนแทนที่เธอ ขอให้เธอไปดี ขอให้มีความสุข ขอให้เธอหมดทุกข์เสียที ขอให้รักยืนยาวให้เธอกับเขาโชคดี อย่าให้มีใครอีกเลยต้องเจ็บช้ำ ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกัน ฝากบอกใครคนนั้นฉันเข้าใจ ไม่ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่ ฉันก็ยังภูมิใจที่รักเธอ ขอโทษนะ ที่ไม่ได้เป็นอย่างที่แม่คิดเอาไว้ ก็ นิสัยมันเป็นแบบเนี้ย แม่รับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอก เขาก็ยัง เหมือนเดิมนะ เขาก็ยังแคร์ทุกอย่าง ขอบคุณนะ ที่รักกันมาตลอด อดทนกันมาตลอด ถ้าเกิดว่า ย้อนเวลาได้อะ เขาก็อยากจะย้อนนะ เขาจะรอนะแม่ จะรอนะ